สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนร้อยเชือกรองเท้าลายรูปดาวเท่ๆแบบนี้นะคะไปดูวิธีการร้อยกันเลย มาดูวิธีการร้อยกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาดูรูของรองเท้าก่อนนะคะรองเท้านี้นะคะก็จะมีด้วยกันห้ารูนะคะพี่อ้อมก็จะนับรูที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะคะมาเริ่มร้อยกันเลยขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะจับปลายเชือกฝั่งใดก็ได้นะคะร้อยเข้ามาในรูที่ห้าฝั่งขวานะคะนี่นะคะจากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็เหลือปลายเชือกนะคะที่อยู่ด้านในนี้นะคะเหลือไว้ประมาณสิบห้าเซนค่ะแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะจับเชือกส่วนที่เหลือฝั่งยาวนะคะนี่นะคะดึงมาฝั่งซ้ายค่ะแล้วร้อยเข้ามาในรูที่ห้านะคะของฝั่งซ้ายจากด้านนอกเข้ามาด้านในแบบนี้ค่ะ นี่นะคะขั้นตอนนี้นะคะเราก็จับเชือกให้ตรงไปด้วยนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็ดึงให้กระชับพอดีกับเท้าได้เลยนะคะขั้นตอนนี้นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะ นำเชือกฝั่งที่ยาวนี้นะคะร้อยเข้ามาในรูที่สามนะคะของฝั่งซ้ายจากด้านในออกมาด้านนอกนะคะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะดึงมาฝั่งขวาค่ะ นี่นะคะแล้วร้อยเข้ามาในรูที่สามของฝั่งขวานะคะจากด้านนอกเข้ามาด้านในแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็ร้อยเข้ามาในรูที่หนึ่งของฝั่งขวานะคะจากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะดึงเชือกมาฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะดึงมาให้ตรงกับรูที่สามของฝั่งซ้ายแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ร้อยเข้ามาในรูที่สามเลยค่ะจากด้านนอกเข้ามาด้านในแบบนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็ดึงมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็ร้อยเข้ามาในรูที่หนึ่งของฝั่งซ้ายนะคะ จากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะดึงมาฝั่งขวานะคะ แบบนี้นะคะดึงมาให้ตรงกับรูที่สามนะคะของฝั่งขวาค่ะแล้วเราก็ร้อยเข้ามาเลย นี่นะคะ ร้อยเข้ามาในรูที่สามของฝั่งขวาได้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็ดึงมาข้างหน้าแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะเราก็จะนำปลายเชือกนะคะร้อยเข้ามาในรูที่หนึ่งของฝั่งขวานะคะนี่นะคะ จากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะตัวเชือกก็จะมาอยู่ข้างนอกแบบนี้แล้วนะคะแล้วเราก็จะดึงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็จะดึงมาด้านบนแบบนี้ค่ะโดยที่เราจะสอดไปข้างล่างเส้นที่ตรงตัวนี้นะคะนี่นะคะเราก็จะสอดมาข้างล่างแบบนี้ค่ะ เราก็จัดให้เชือก ตรงตลอดเวลานะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ สอดไปข้างล่างเส้นบนสุดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ใช้ปลายเชือกนะคะ สอดลงไปข้างล่างเส้นบนสุดแบบนี้ค่ะ แล้วดึงมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำปลายเชือกนะคะ สอดลงข้างล่างของเส้นที่ทะแยงเส้นนี้นะคะ นี่นะคะ สอดลงข้างล่างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็นำปลายเชือกนะคะ ร้อยเข้ามาในรูที่หนึ่งของฝั่งซ้ายค่ะ นี่นะคะ จากด้านนอกเข้ามาด้านในแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วส่วนปลายเชือกนะคะ เราก็ดึงมาไว้ข้างหน้าค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ทำการมัดเก็บได้เลยค่ะ เราจะเก็บไว้ข้างล่างแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอีกข้างนึงนะคะ เราก็เริ่มร้อยเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด